สวัสดีครับผมพี่น้องฟังไปสู่ผู้สู่คน สายยก ทีมงานสายยกสายเรียครับ อ่าเรียยกยกยกเรียครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานยกเลียครับพี่น้องเลียขึ้นเลียลงพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตัวนี้หน้าเลียครับ ตัวนี้ชอบ นนครับ เลียขึ้น เลียขึ้นขึ้นลงลงครับ ปลอดภัยไว้ก่อน